นี่ค่ะ สมุนของเรากำลังกินข้าวนะจ๊ะ โอ้ย พู้นน่ะ อันพลาสติกจักแม่นหยังแหน่ ทั้งแพมเพิร์สเด้จ้ะ สวัสดีค่ะ กรสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศเด็กๆ กินข้าวเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะ แต่ละโป่ง แต่ละโป่ง แต่ละโป่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ พู้น ตัวนี้แล่นอ้อมอยู่จ้ะ จักสิไปอันใด จักสิไปโป่งใด พู้น สองตัวหนึ่งอยู่พู้นน่ะ สองตัวหนึ่งพู้นน่ะ ไปแล้ว แล่นไปแล้วจ้ะ แล่นไป กินข้าวเนาะจ้ะ ถึงเวลากินข้าว
ไปกินน้ำมันก่อนนะ
ตัวใหญ่ห่วม
เฮ้ย
<laughs> อ๋อ อย่าไปกัดน้อง อย่าไปแย่งน้อง กระโปรงเจ้าของอยู่ไส พู้นไปแย่งแล้ว ไปแย่งน้องเลยจ้ะ คนถามว่าเป็นหยังกวางคือเลี้ยงหมาหลายตัวเนาะจ้ะ ที่จริงมีสี่ตัวแล้วจ้ะ สี่ตัว บัดนี้เขาออกลูกมา เขาออกลูกมาได้แปดตัว บัดนี้เอาไปให้หมู่เลี้ยง เลยเหลือสามตัวเนาะจ้ะ เขาเจ้ามาขอคนละตัวสองตัว บัดนี้อีกสองตัวหนึ่ง อันหมู่ฟิลิปปินส์เขาเจ้าบินเนาะจ้ะ เขาเจ้าว่าสิกลับคืนมาเอาอยู่ว่าซั่นว่า โอ้ย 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 อย่ากัดกัน กัดกันเนาะจ้ะ แต่เขาเจ้าคันได้บินมา บัดนี้มันโตใหญ่แล้ว สิอุ้มไปได้บ่บุแล้ว มันโตใหญ่แล้วเนาะจ้ะ โตใหญ่แล้วก็สิเลี้ยงไว้เนาะจ้ะ เป็นหยังคือเลี้ยงหลายโตเนาะจ้ะ อันไว้ท่าเห่าจ้ะ ไว้ท่าเห่าคนไปคนมาเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาอยู่เกาะ เฮาอยู่เกาะ เฮาก็จะได้ฮู้ว่าคนไปคนมา บัดท่าคน คันหมาเห่าจั่งซี้ อันเฮาก็สิได้ฮู้ว่ามีคนมาจั่งซี้นะจ้ะ ว่าเขาเห่า เขาเห่าเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ เฮาก็สิได้ฮู้ว่า เออ มีคนมาจั่งซี้นะจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ ก็เลยเลี้ยงหลายโต เพราะว่า เออ อันนั้นก็สิเห่าขู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าหมากวนบ่ได้กัดผู้ใดดอก เห่าขู่จั่งซี้นะจ้ะ นั่นล่ะ แล้วเฮาก็สิฮู้จักว่ามีคนมาเด้อจั่งซี้นะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เห็นบ่ ขนาดกินข้าวอยู่ก็ยังกัดกันเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นแพมเพิร์สเด็กน้อยไปหาคาบมาอยู่หน้าเกาะจ้ะ เพราะว่าขยะลอยมาทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ อันนั้น คันคนเห่าแล้วเราสิได้รู้ไง เราก็ออกมาเบิ่งเนาะ แม่นบ่ คันคนเห่า คันหมาเห่า เราก็ป้องกันขโมยนำล่ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าสิได้รู้ว่า เออ เกาะนี้มีหมาหลายเด้อจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็ย้าน เขาเจ้าก็บ่กล้ามาเนาะจ้ะ นั่นล่ะสาเหตุที่ก่อนเลี้ยงหลาย แต่กี้ก่อนมี 12 โตพู้นเด้ 12 โต บัดนี้ เขาอาจจะไปเล่นเกาะอื่นนำ แล้วก็ติด เขาเอิ้นหยังวะ ติดสัตว์เนาะ เขาเอิ้นว่าติดสัตว์ ติดสัตว์นำ บัดนี้ไปเกาะอื่นแล้วบัดนี้ ไปเกาะอื่นแล้วก็บ่กลับมา เพราะว่าอาจจะโดน เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าก็ จั่งใดล่ะ เว้าได้บ่ บ่ฮู้คือกันว่าเว้าได้บ่ <laughs> แต่ว่าคนเกาะอยู่นี่เขาเจ้าก็กินจั่งซี้นะ กินหมาจั่งซี้แหมจ้ะ นั่นแหละ ก็เลยเหลือสี่โต แต่กี้น่ะมี 12 โตเนาะจ้ะเนาะ ไปมื้อละโตสองโต คันเวลาเขาติดสัตว์จั่งซี้ เขาก็สิไปเกาะอื่นนำจั่งซี้นะจ้ะ นั่นล่ะ บางทีเขาก็กัดกันแหน่เนาะจ้ะเนาะ กัดกัน แล้วบาดแผลหลาย กัดกันแบบบาดแผลหลายเนาะจ้ะ ก่อนก็ทายาให้อยู่ แต่หังบ่เซาบ่หายเนาะจ้ะ เพราะอยู่นี่บ่มีหมอหมาเนาะจ้ะ อยู่นี่บ่มีหมอรักษาหมาเนาะจ้ะ ก็เลยบ่สามารถดูแลเขาได้ เพราะว่าคันกัดเขานี่เป็นแผลใหญ่เนาะจ้ะ คันเขากัดกัน หรือว่าเขาไปทางอื่นแล้วโดนกัดจั่งซี้ จ้ะ สาเหตุที่เขาตายเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ ก็เลยเหลือสี่ตัวที่ยืนยาวมาเนาะจ้ะ ก่อนนึกว่าตอนก่อนกลับไทย ก่อนก็นึกว่าสิบ่ยังแล้ว เพราะว่าก่อนเคยกลับบ้านกลับมา หมาบ่ยังจักโตจั่งซี้นะจ้ะ แล้วก่อนก็สิหามาเลี้ยงอีกจั่งซี้นะ แต่ว่ารอบเมื่อกี้ที่ก่อนกลับบ้านน่ะ ก็เลยยังอยู่ หมาก็เลยยังอยู่ ก็เลยไคแหน่บ่ได้หามาเลี้ยง แล้วเขาก็คลอดลูกออกมาแปดโต <laughs> เอาไปให้เพื่อนเลี้ยงเนาะ โอ๊ย เว้าผิดเว้าถูก ขอโทษขออภัย ไปเอา เพื่อนมาขอไปเลี้ยงห้าโตเนาะจ้ะเนาะ คือแบบว่าคนละโตสองโตไปจั่งซี้นะจ้ะ นั่นล่ะ ก็เลยเหลือสาม บัดนี้คันเพื่อนอีกผู้หนึ่งมา มันโตใหญ่แล้วเนาะจ้ะ เพิ่นสิเอาโตแม่กับโตเถิกนี่จ้ะ ก็สิเหลือโตหนึ่งจั่งซี้นะ มันโตใหญ่แล้ว บ่ฮู้ว่าสิเอาไปได้บ่ คันเอาไปบ่ได้ก็ก่อนก็สิเลี้ยงไว้เลยเนาะจ้ะ จ้ะ เขาก็กินข้าว ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ เด็กน้อยคาบแพมเพิร์ส <laughs> ถุงพลาสติกอิหยังขึ้นมาเล่นเนาะจ้ะ บรรยากาศ ลมแฮงหลายเนาะจ้ะ ลมแฮงหลาย สองสามมื้อใบไม้ก็เลยหล่นร่วง เต็มเกาะอยู่จ้ะ กินอิ่มแล้วพากันนั่งเฝ้าเด้อบัดนี้ นั่งเฝ้า แต่ว่าเด็กน้อยก็แล่นหากินอยู่ บางตัวก็ทันได้อิ่มจ้ะ แล่นไปแล่นมาอยู่จ้ะ ก็ตัดต้นสนออกแล้วจ้ะ ตัดต้นสนออก อันนั้น มันบังวิวแหม <laughs> ปลูกได้ปีกว่าเนาะจ้ะเนาะ แฟนก่อนเอามาปลูกปีกว่าก่อน บอกอยู่เด้ว่าอย่าปลูก มันบังวิวก่อน บัดนี้มันเมื่อต้นใหญ่ มันบังวิวก่อนเนาะจ้ะ ตัดได้สองสามมื้อแล้วจ้ะ บ่ทันได้เหี่ยวอยู่ ว่าคันเหี่ยวแล้วจะไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟเนาะจ้ะ บ่ทันได้เหี่ยวอยู่จ้ะ ตัดออกสองต้น มันบังวิวอีหลี กระถินนี่บ่ตัดดอกจ้ะ กระถินนี่ไว้ถ้าอัน เฮาก็สิได้หักตลอดอยู่นี่ เฮาก็หักยอดตลอดอยู่ อัน ก่อนสิเอาไปให้อันหมูเนาะจ้ะเนาะ กระถินนี่ก่อนเขาจะไปให้หมูเนาะ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็ลมแน่เดิ โอ้ย เรือคอนเทนเนอร์มาตัวนี้ นะ มื้อนี้ลมแน่เลยเด้อจ้ะ ลมแน่อยู่พุ้นน่ะ เรือคอนเทนเนอร์มา เรือเขาเจ้าก็กำลังกลับบ้าน นี่จ้ะ ลม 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 โอเคค่ะ ก่อนก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนในทุกๆวันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ก่อนนำเด้อจ้ะ เว้าผิดเว้าหลงก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดี โอ๊ย บ่แม่นเห็นหยังวะ สวัสดีค่ะ